นั่งภาวนาสมาธิซะ มันเป็นสิ่งสำคัญ การทำสมาธิภาวนาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เป็นกิจสำคัญของพุทธศาสนา เป็นกิจ สำคัญที่สุด การฝึกฝนอบรมจิตใจนะ เป็นของสำคัญ ต้องให้มันได้ฝึก มื้อละเล็กมื้อละน้อยก็ดี ให้ได้สงบมื้อละซ้ำเม็ดงาขาหินนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลหลายๆเป็นกุศล ค่อยสงบลงไปมื้อละเล็กมื้อละน้อย การทำสมาธิภาวนาน่ะ นี่แหละ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่น มุ่งหวังไว้ วางคำสอนไว้ก็เพื่อสิ่งนี้แหละ เพื่อที่จะให้คนทั้งหลาย มวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายได้เข้ามาปฏิบัติจิตใจ อันนี้คือสิ่งสำคัญ เมื่อเป็นอย่างสั้นแล้ว เมื่อรู้จัก วัตถุประสงค์ของคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วมันก็ง่ายนะ ต่างคนต่างก็ฝึกก็หัด ปรารถนาความสุขนำกันเมื่อสู่ดวงจิตดวงใจ ก็ต้องฝึก มุ่งหวังอยากได้ที่พึ่งให้เจ้าของ ครูบาอาจารย์เป็นผู้พาเฮ็ดซื่อๆดอก ตัวของเฮา แต่ละผู้แต่ละคน ต้องเฮ็ดเอง ขนาดพระพุทธเจ้าเพิ่นยังว่าอักขาตาโลตถาคตา เราตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก ส่วนการปฏิบัติเป็นหน้าที่ของเธอทั้งหลายต้องทำเอง <coughs> มาเข้ากับอัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องเฮ็ดเองนะครูบาอาจารย์พาเฮ็ดปานใดเฮาก็ต้องเฮ็ดเอา สำรวม จิตใจของเฮาเอาเองเนี่ย วิธีภาวนาก็สอนอยู่ซุมื้อล่ะเบิ่งลมหายใจ บ่เฮ็ดหยังหลายดอกเบิ่งวิธีการนี่แหละ ฝึกเอาให้มันเคยมันชิน ตั้งสติ เบิ่งลมหายใจ ทำจิตของเราให้แคบลง ถ้าเฮ็ดจิตแคบ คือสติจ่ออยู่กับลมมันล่ะเอิ้นว่ามันแคบ จิตของเราให้แคบลง บ่ไปรับรู้ส่วนอื่น รู้อยู่แค่ลมหายใจ เข้าหายใจออก นี่แหละเอิ้นว่าเฮ็ดจิตให้แคบลง กระแสจิตเฮาบ่ปล่อยให้มันไปเรื่องอื่นทางอื่น เพ่งจิตให้แคบลงในที่สุดจิตมันก็สงบลงสงบลง ค่อยลงค่อยลง กระแสจิตน่ะแต่ก่อนแต่กี้มันว่าจิตนี่มันไวที่สุดเด้ แล่นรอบโลกกลับมาเฮาทันหูเมื่อยคิงอยู่ จิตดวงนี้น่ะไปรอบโลกกลับขึ้นมาเนี่ยเฮายังทันหูเมื่อยคิงอยู่ ขณะจิตเดียวมันไปได้ทั่ว มันไว นี่แหละเฮาฝึกใหม่ๆมันก็ จิตมันไว สติเฮามันอ่อน นั่งหลับตาลงหันใจเข้าพุทหันใจออกโธ พุทโธพุทโธบ่ได้กี่บาทละ ไปแล้ว เตลิดเปิดเปิงไปทั่ว ทั่วถึงเมื่อคิงมันคิดไปหลายเรื่องหลายราวแล้วมันไปรอบทีบรอบแดนแล้ว พอหูเมียปุ๊บมันก็หยุดจึกเลย เอาไม้ ก็ตั้งไม้โยงสิล่ะฝึกอยู่จังซี่ล่ะเรื่อยๆอันนี้คือวิธีฝึกจิตเฮา เฮาสิบังคับให้มันอยู่กับลมเลยน่ะมันบ่ได้มันต้องฝึกเอา คอยประคับประคอง คอยฝึกเอา เนี่ยการฝึกฝนอบรมเฮานั่นต้องจังซี่ เฮามันต้องปฏิบัติแบบนี้ ฝึกแบบนี้ปฏิบัติแบบนี้ คอยเฮ็ดไป เอาไปเอามาบัดนี้ พอสติมันกล้าขึ้นแล้ว จิตเฮามันฝึกแล้วมันมีสติแก่กล้าขึ้นนำเด้ จิตเฮาก็สิช้าลง เฮาสิรู้สึกว่าจิตช้าลง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่ล่ะ พอมันคิดปุ๊บฮู้เลย คิดปุ๊บฮู้เลยมันเริ่มสิคิดน่ะฮู้เลยเอาไปมาเนี่ย มันสิคิดเนี่ยฮู้แหละมันก็บ่ทันมีโอกาสได้คิดนะ จิตมันก็บ่ทันได้ไปไส นะเอาไปมาจิตเฮามันช้ากว่าสติอีก แต่ก่อนนี่ จิตเร็วที่สุดในโลกเดี๋ยวนี้จิตช้าแล้วพอฝึกไปเรื่อยๆจิตเฮามันช้าลง เพราะว่าสติมันแก่กล้าขึ้น นี่แหละวิธีการฝึกหัดอบรมล่ะก็ต้องคอยเฮ็ดไปจังซี่ ตะเกียกตะกาย ขนขวาย ประพฤติปฏิบัติเฮ็ดอยู่จังซี่ล่ะ เฮ็ด เอาไปเอามานี่ จิตเฮามันซาลงซาลงมันบ่ทันได้มีโอกาสได้คิดไปดอก ว่ามีสติประคับประคองอยู่โดนไป จิตมันก็สิติดอยู่กับลมเอง จิตเฮามันสิไปติดอยู่กับลมหายใจเอง หายใจเข้าหายใจออกก็ไปมาบ่ได้มีเจตนาล่ะ บ่ได้มีเจตนาว่าสิให้เขาเบิ่งลมหายใจดอก มันเพลินไปเองล่ะ เอาหนีมันก็บ่หนีคันจิตมันได้ ไปติดอยู่หั่นล่ะ เอามันหนีมันก็บ่หนี เพิ่นเอิ้นว่าวิตก คือยกจิตขึ้น พอจิตมันไปติดเอาเองล่ะเอิ้นว่าวิตก วิจาร มันก็สิฮู้อยู่กับลมมันล่ะลมเข้าลมออกล่ะ ปิติ ความสุข ความเป็นเอกคตาลมก็ปรากฏขึ้น นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าปฐมฌาน เนี่ยมันอยู่บ่ไกลเด้เฮ็ดง่ายๆจังซี่ล่ะปฐมฌานแต่คนว่าเฮ็ดง่ายมันก็เสื่อมง่าย เพราะมันมีข้าศึกศัตรูมันอยู่คือกัน นะ มันก็มีข้าศึกศัตรูมันคือกัน <coughs> เนี่ยฝึกจังซี่วิธีฝึกจิตนะ ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเฮ็ดซุมื้อซุมื้อก็เฮ็ดอยู่จังซี่ล่ะ การฝึกการหัด จิตใจนี่มันบังคับเอาบ่ได้ มันมีตั้งแต่การฝึกเอา หัดเอา บังคับหักเอาเลยนี่บ่ได้ นี่แหละคือจังเฮามาหักนี่ล่ะหักใส่ลมหายใจบ่ได้ คราวเดียวก็แห่หนีไปทางอื่นล่ะ นี่เห็นบ่ เฮาบังคับเขา นี่แหละ การฝึกหัดดูต่อดูเขาคอย ฝึกฝนอบรมตนเองเขาซุมื้อซุมื้อเขามันก็ง่าย เมื่อฝึกไปเรื่อยๆไปนี่ วิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเมื่อจิตมันฝึกไปอยู่บ่เซาเฮ็ดอยู่บ่เซามันละเอียดเข้าไปนำ วิตกก็ระงับลงวิจารระงับลง เห็นบ่ ปิติ สุขเอกคตา มันสิค่อยๆลมก็สิค่อยละเอียดลงละเอียดลง ละเอียดลงไปละเอียดลงไปเอาไปมา บ่มีลมหายใจแล้ว เอาไปมามันนี่มันก็หมดไปนำ ความปิติมันก็ค่อยหมดไปนำจิตมันเป็นดูเด้ มันก็ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป มีสุขมีเอกคตา เอาไปมามีตั้งแต่ เอกคตากับอุเบกขา ก็บ่รู้จักว่ามันเป็นหยังดอก ฮอดหม้องพุ่น บางครั้งภาวนาไปภาวนาไป มันมีความคิดอยู่แบบแบบของมันน่ะ จิตน่ะ แต่ว่ามันบ่ฟุ้งซ่านไปภายนอกมันมีอารมณ์อยู่ในภายในของมัน มันก็เอิ้นว่ามันอยู่ในฌานอันหนึ่งน่ะ มันก็มีอารมณ์ภายในของมัน มันละอารมณ์ภายในอันนี้ได้เข้าไปพุ่นน่ะ มันจังสิวูบวาบลงไปหรือว่ามันแนวลงไป แนวลงไป บางเทื่อก็หูเมื่อชิง บางเทื่อก็บ่หูเมื่อ บางเทื่อก็ แนวลงไปแล้วจักไปอยู่ไส รู้อยู่ซื่อๆจักหายไปอยู่ไสน่ะจักว่าอยู่หม้องใดน่ะบ่รู้จักหม้องอยู่ แน่ก็จังซั่นล่ะ นี่ก็คือการฝึกน่ะ เนี่ยวิตกวิจารปิติสุขเอกคตามันสิค่อยๆละวิตกละวิจาร เหลือแต่ปิติสุขเอกคตาเอาไปเอามามันก็ละปิติละสุขเห็นบ่ เหลือแต่เอกคตากับอุเบกขา มาค่อยเป็นไปได้ฝึกหัดไปเรื่อยๆใหม่ๆที่มันเป็นง่าย การฝึกฝนอบรมจิตน่ะ จิตใหม่ๆฝึกใหม่ๆมันมักเป็นดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆหัดไปเรื่อยๆพระพุทธเจ้าทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นแต่เพียงผู้บอก ส่วนการประพฤติปฏิบัติเป็นหน้าที่ของเฮาทั้งหลาย ต้องทำเอง ผู้ใดก็เฮ็ดแทนบ่ได้พ่อแม่ก็เฮ็ดแทนเฮาบ่ได้ ลูกหลานก็เฮ็ดแทนเฮาบ่ได้ภาวนาแทนกูแน่สู้กูเจ็บขาก็บ่ว่าเฮ็ดบ่ได้เด้ นี่แหละ พระพุทธเจ้าจึงว่าเฮาต้องเฮ็ดเอง ต้องขนขวายเอาเอง ฝึกเอาหัดเอาเอง จังได้ เมื่อจิตมันแน่วลงไปแล้วล่ะ มันเป็นสมาธิ เป็นอัปปนาสมาธิเพิ่นก็เอิ้น มันเป็นสมาธิ แน่วลงไปอยู่แต่เจ้าของนั่นแหละเพิ่นจังว่า อัตตหิอัตตโนนาโถพึ่งตนแล้วบัดนี้ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนมันเป็นจังซั่นเด้ คันจิตเข้าไปจังซั่นน่ะพึ่งเจ้าของแล้วบ่พึ่งผู้อื่น โอ้ยหม่องพึ่งแล้วทางอื่นมันหมดละ หมดหม่องพึ่งแล้ว เนี่ย นี่การฝึกฝนอบรมจิตใจเฮ็ดจังซี่ มันจังค่อยเข้าถึงสมถะ สมถะภาวนา ส่วนวิปัสสนาภาวนาน่ะก็อันนึงอีก เนี่ย วิปัสสนาภาวนาก็อันหนึ่งอีกมันก็ค่อยเป็นไป มันก็จิตอันเก่านี่ล่ะ ฝึกอยู่คือเก่านี่ล่ะเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดปีเบิดชาติ ฝึกไปฝึกมาจิตถ้ามันอิ่มมันเต็มแล้วมันก็ค่อย มีความเจริญเติบโตขึ้นมานำเด้จิตดวงนี่นะมันก็พัฒนาการมัน มันจะมีพัฒนาการมัน มันบ่โง่เท่าเก่าดอกมันก็ฉลาดขึ้นมา คือกันกับ หมากม่วงนั่นล่ะ มันเกิดขึ้นมาใหม่ก็ว่าดอกหมากม่วง มันเป็นติปิอยู่ปลายดอกมันก็ว่าหน่วยมัน มันก็ มื้อเว้นปีเดือนมันก็ค่อยแก่ไปนำมื้อนำเว้นนำปีนำเดือนไปเอาไปมามันก็หน่วยใหญ่ขึ้นน่ะส่ำกำปั้น หน่วยใหญ่ขึ้นไปอีก เข้าแกน เข้าแกนโดนไปอีกก็เหิม เหิมแล้วก็สุกเห็นบ่ก็บักม่วงหน่วยเก่าหั่นล่ะ จิตก็คือกัน ก็ฝึกแบบเก่านี่ล่ะฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆมันก็ค่อยพัฒนาการของมันขึ้นไปเองคือผลหมากรากไม้เนี่ย นะค่อยพัฒนาไป เมื่อจิตสงบดูต่อดูเขาน่ะ เมื่อจิตเฮามันรวมดูเขาแล้ว เวลามันถอนออกมาจิตมันอิ่มในอารมณ์แล้ว จิตมันอิ่มแล้ว มันสิบ่ค่อย อารมณ์อื่นๆสิบ่ค่อยบีบบังคับจิตเฮาได้คือแต่เก่าเด้ คันเฮาได้เป็นสมาธิละดูละอิ่มละ จิตเฮาอิ่มแล้วเกิดอารมณ์ขึ้นมาน่ะมันก็สิอยู่ซื่อๆได้มันสิเบิ่งอยู่ซื่อๆได้นะ เกิดสิ่งที่ชอบใจก็เบิ่งได้เกิดสิ่งที่บ่ชอบใจก็เบิ่งได้จิตสิบ่ซึมเข้าไป จิตเฮาสิบ่ไหลเข้าไป เบื้องแรกก็สิ่งที่ชอบใจไหลเข้าไปนี่ ส่วนใหญ่คนสิบ่ค่อยเห็นโทษดอกของที่ชอบของที่บ่ชอบจังเห็น จิตใจดวงนี้ ของที่บ่มักน่ะเห็นไวๆสิ่งที่เฮาบ่ปรารถนาถ้ามันปรากฏขึ้นมาในจิตนี่ปุ๊บ มันสิเป็นความทุกข์ความเดือดร้อน ความบ่ชอบอกบ่ชอบใจ มันสิปรากฏขึ้นมา เมื่อปรากฏขึ้นมาเนี่ยเห็นง่ายเห็นโทษได้ง่ายเมื่อเห็นโทษได้ก็ค่อยละได้นะแต่ว่าสิ่งที่ชอบเนี่ยบ่เห็นโทษง่าย เมื่อบ่เห็นโทษง่าย ก็เพลินน่ะ ความเพลินนั่นล่ะ นี่แหละบ่ว่ามันสิเกิดอันใดขึ้นคันมีสมาธิแล้ว มันก็ค่อยๆรู้ค่อยเห็นค่อยเป็นค่อยไป ค่อยมีพัฒนาการขึ้น นี่ เมื่อเราเห็นอารมณ์หมู่นี้แล้วมันก็สิพยายามละอารมณ์ ชำระอารมณ์ นี่แหละ มันสิเห็นกิเลสมันเกิดขึ้นในจิตใจมันก็เห็นตัว ทุกข์เกิดขึ้นในจิตใจมันก็เห็นตัว <coughs> นี่แหละเมื่อเห็นจังซี่แล้วบัดนี้มันมีสติสัมปชัญญะหลายขึ้นจิตเฮามีสมาธิพระพุทธเจ้าจึงว่าเยจิตตังสัญญเมสัญจะโมกขันติมารพันธนา ผู้ใดจักมาสำรวมระวังจิตได้ ผู้นั้นจึงสิพ้นจากบ่วงแห่งมาร มารน่ะบ่วงแห่งมารมันคือหยังตาเห็นรูป ชอบใจบ้างบ่ชอบใจบ้างคันชอบใจก็ติดบ่วงมาร คันบ่ชอบใจก็ติดบ่วงมารนี่แหละ เยจิตตังสัญญเมสัญจะ โมกขันติมารพันธนา นี่แหละเฮาสิไปติดในบ่วงแห่งมารผู้ใดมาสำรวมระวังจิตได้น่ะตาเห็นรูปปุ๊บรูปที่ชอบใจ จิตเฮาก็บ่ไหลเข้าไปคันไหลเข้าไปก็เห็นโทษอ่ะ ตาเห็นรูปที่บ่ถูกใจปุ๊บจิตเฮาก็ไหลเข้าไป เห็นบ่เฮาสิคอยเห็นได้บัดนี้เห็นแล้วมันก็เป็นโทษเป็นสิ่งบีบบังคับจิตใจเฮาก็คอยอาศัยปัญญาที่เฮาเห็นนี่แหละคอยชำระสาสางไปนี่เอิ้นว่าชำระอารมณ์ ชำระ นี่คือวิธีการชำระนี่แหละคันมันมีสติมีปัญญาเกิดขึ้นมานำจังซี่แหละ คือกระจกอ่ะ คือน้ำอ่ะ คือกระจกก็ได้คือน้ำก็ได้ คือวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ เมื่อมันอยู่ตามปกตินะมันมีขี้สนิม มันมีของสกปรกแปดเปื้อนมันเกอะกังมัน พอเฮามาขัดออกให้มันสะอาดสะอ้านนะจนมาขึ้นเงาได้นะมันก็สิเหลียวเห็นน่ะมันใสขึ้นมามันก็สิเหลียวเห็นเงา เฮาไปโผล่หน้าไปที่นั่นก็เห็นหน้าเฮาโลดเนี่ย เฮาโผล่ไปที่นั่นก็เห็นหน้าเฮาเนาะเฮาผู้ร้ายมันก็เห็นเฮาผู้ดีมันก็เห็นอยู่ในหั่นน่ะในกระจกเงานั่นล่ะในสิ่งที่มันเป็นเงาสะท้อนนั่นน่ะ อันนี้ก็คือกัน เมื่อจิตเฮาใสสะอาดละสงบแล้วมันก็สิเห็นน่ะจิตเฮา หลงไปชอบใจ หลงไปยินดี ในสิ่งอันควรยินดีก็ตาม ยินดีในสิ่งอันควรบ่ควรยินดีก็ตามมันไหลเข้าไปซึมเข้าไปมันก็สิเห็นโทษเห็นภัยสิ่งเหล่านี้แหละเนี่ยเห็นบ่ มันสิเห็นโทษ มันสิเห็นโทษ ของอารมณ์ เห็นคุณของการที่บ่มีอารมณ์มันก็สิคอยชำระเจ้าของให้สงบเข้าไปสงบเข้าไปนะนี่แหละวิธีการภาวนา <coughs> ฝึกหัดจิตใจของเราจังซี่ซุมื้อซุมื้อ ชำระไปซุมื้อจิตมันก็สิคอยพัฒนาการขึ้นมา คอยมีสติมีปัญญา คอยเห็นโทษ ของอารมณ์ นะ ส่วนใหญ่ล่ะบ่เห็นน่ะบ่เห็นโทษของอารมณ์น่ะ หลงเป็นไปตามอารมณ์ชอบก็หลงบ่ชอบก็หลง สำรวมระวังจิตบ่ได้สติบ่หลายมันมักหลง หลงไปตามสิ่งเหล่านี้แหละ เพิ่นเอิ้นว่าหลงโลก หลงอารมณ์ก็คือหลงโลก คนหลงโลกก็คือคนหลงอารมณ์นั่นเอง นี่แหละก็สิค่อยๆรู้ค่อยเห็นค่อยเข้าใจ คอยชำระสาสางรู้จักคุณของความสงบ เห็นโทษของอารมณ์น่ะ รู้จักว่าอารมณ์เป็นโทษแล้วก็สิคอยชำระไปชำระไปชำระไปแก้ไขไปมันบ่หมดทีเดียวเดะชำระอารมณ์น่ะ มันสิคอยอันนั้นเกิดอันนี้เกิดอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่ากิเลส 1,500 ตัณหา108มันก็สิเกิดอยู่นี่เด้ เกิดอยู่นี่แหละ กิเลสคือความเศร้าหมอง 1,500 เรื่อง ตัณหาคือความทะเยอทะยานอยากในจิตใจ อีก108 เรื่องนี่แหละมันก็สิเกิดอยู่นี่แหละปรากฏขึ้นมาในจิตดวงนี้ให้เฮาเห็น เห็นก็สิคอยชำระไปชำระไป เห็นไปหลายๆแล้ว ก็บ่แม่นว่าสิบ่ให้มันมีอารมณ์ได้คือกันกับน้ำทะเลล่ะ สิบ่ให้มันมีคลื่นมันบ่ได้น่ะมันก็ต้องมีคลื่น เนี่ย ก็ต้องมีคลื่น คือสิบ่ให้มันมีอารมณ์น่ะมันบ่ได้บ่ให้มันมีจิตน่ะมันบ่ได้นะ แล้วก็คอยรู้คอยเห็นไป คอยทำความเข้าใจไปชำระไปเรื่อยชำระไปเรื่อยอันนี้คือปัญญา ปัญญาธรรมดานี่ล่ะ มันปัญญาวิปัสสนาหยังดอกปัญญาธรรมดานี่ล่ะ เฮ็ดให้ยิ่งเจริญให้ยิ่งสำรวมระวังให้ยิ่งผู้ใดจักมาสำรวมระวังจิตใดผู้นั้นสิพ้นจากบ่วงแห่งมารเฮาก็สิบ่ติดบ่วง เนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงว่าเฮ็ดไปจังซี่ล่ะ ฝึกไปจังซี่ล่ะ ฝึกไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ คอยเกิดขึ้นมาดอก สติสมาธิปัญญามันสมดุลกัน เมื่อสติสมาธิปัญญามันสมดุลกันมันหากคอยเกิด อริยมรรคอริยผลมันจังค่อยเกิดขึ้นมา ตัดสินเฮาได้ นี่แหละเฮ็ดไปเรื่อยๆฝึกไป ในความสงบมื้อละเล็กมื้อละน้อยคอยเฮ็ดไป นี่แหละเอิ้นว่าเฮาเป็นผู้ มาหาที่พึ่งให้เจ้าของ คันเฮาฝึกได้จังซี่ล่ะเอิ้นว่า ก็เบาบางอ่ะ จิตใจเฮาคอยเบาบางลงไปนำ ถึงมันสิมีกิเลสอยู่มันก็เบาไปนำบางไปนำนี่เห็นบ่ จิตใจคอยเบาลงบางลง คอยรู้คอยเห็น เกิดสติปัญญาแก้ไขจิตใจเจ้าของได้เว้ย แต่กี้บ่เคยเห็นจักเทื่อศูนย์ก็ศูนย์เอาซะเลย ฮักก็ฮักเอาเลย บัดมามีสติหลายๆแล้วมันก็รู้ศูนย์ก็บ่ได้ศูนย์ทันทีทันใด หรือว่าถึงมันศูนย์ทันทีทันใดมันก็ระงับลงได้ง่ายๆอันนี้แหละ จิตใจเฮาบ่หมุนไปตาม บ่หมุนไปตาม กระแสโลก เนี่ย นี่แหละกรรมมโนกรรมนี่แหละจิตเฮาบ่หมุนไป กรรมมันก็หักลงหักลงหักกงกรรม แห่งสังสารจักรคอยหักลงไปเรื่อยๆคอย หักลงหักลงไปเรื่อยๆในที่สุด คันกงกรรมมันหักแล้วมันก็ บ่หมุนแล้ว จิตมันก็บ่หมุนไปตาม นี่แหละสติปัญญาฝึกไปจังซี่ หัดไปจังซี่แหละเรื่อยๆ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 ก็ค่อยเกิดรู้เกิดเห็นเกิดเป็นไป เกิดความเข้าอกเข้าใจแล้วมีญาณ ยังรู้เกิดขึ้นมา พูดแล้ว นี่แหละภาวนาเฮ็ดจังซี่ คันบ่คาเคอร์ฟิวสิพานั่งโดนอยู่ สิพาภาวนาหลายอยู่หมู่อยู่ทางไกลก็สิกลับ ไปฮอดนี่ก็สิ 3 ทุ่มกว่าๆแล้ว ก็สิฮอดเรือนฮอดซาน นี่ล่ะมันยากจังซี่ ก็เลยสวดมนต์ก็เลยบ่สวดหลายคันสวดมนต์หลายเฮาก็สิบ่ได้นั่งภาวนาซะสวดมนต์แล้วก็สิฮื้อสะอาดเมียเลยนะ ใส่หน่อยสิได้ รู้จักวิธีการอันนี้คือวิธีการฝึกฝนอบรมจิตใจ มันก็ค่อยเป็นไป ค่อยรู้ค่อยเห็นค่อยเป็น ค่อยชำระสะสางเจ้าของไปเรื่อยๆกิเลสตัณหาทิฏฐิมานะมันก็บกไปบกไปนำก็เป็นผู้เบาผู้สำบาย เอามื้อนี้เว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะหมู่สิเมือก็สิได้เมือ